พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการปราศรัยหาเสียงของซ่องผู้สมัครนายกอบจนครศรีธรรมราชแรกแต่คืนที่ผ่านมาค่ะยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะนะนี่ก็เป็นแถวปลาหน้าโรบินสันโอเชียนค่ะพี่น้องค่ะซึ่งกาซ่องผู้สมัครนายกอบจนี่ค่ะที่ถือว่าเป็นคู่แข่งขันที่ค่อนข้างจะสู้ซี่และกาขับเคี่ยวกันมาอย่างต่อเนื่องนี่ค่ะก็คือทีมเบอร์หนึ่งนางกนกพรเดชเดโชแล้วกาเบอร์สองนางสาววารินชินวงศ์ค่ะและขึ้นทั้งสองทีมนี่ค่ะก็เลือก ปิดเวทีปราศัยกันนะคะนะเบอร์หนึ่งนี้ก็ไปใช้สถานที่กันในหมู่บ้านราชพฤกษ์นะคะนะแล้วก็เบอร์สองค่ะนางสาววารินก็ไปใช้สถานที่กันที่ลานจอดรถหน้าโรบินสันโอเชียนไอไรเกิดขึ้นค่ะพี่น้องค่ะเหมือนกับในภาพค่ะนั่นเถาที่ท้ายกันมาได้รถติดค่ะพี่น้องค่ะสองสามชั่วโมงรถติดนะคะนะคืออาติดทุกเส้นทางเลยค่ะตั้งแต่ทางเข้าเมืองตั้งแต่ร้อนมาคอนแล้วก็ตั้งแต่แถวปลาอะไรอ่าไอ้นู้ไอ้ หัวคอได้คือ ทุกเส้นทางเข้าเมืองนี่ค่ะติดหมดแล้วก็พอเข้ามาแถวปลาอ่าโรบินสันโอเชียนนี่ค่ะรถนี่ค่ะยับเยินไม่ได้เป็นเกือบชั่วโมงค่ะที่ว่าต้องจอดแหน่งอยู่แล้วก็ไปได้ที่ฮิตที่ฮิตที่ฮิตอันกาตันผู้ฟังนั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแรกแต่คืนค่ะคนนครจำนวนราซาเม็ดค่ะแห่มาฟังการปราศัยของทีมที่ตัวเองรักค่ะพี่น้องค่ะแล้วกาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นาไม่ของการเมืองท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชในครั้งนี้นะคะพี่น้องค่ะ ช่านทำข้าวกันมาไล่ครั้งกับการเลือกตั้งนี่ค่ะไม่ค่อยได้เห็นภาพบรรยากาศพันนี้กันมานานมากเลยค่ะพี่น้องค่ะและคืนนี้ค่ะกระทั่งหน้าเวทีของทางซ่องเบอร์ทางเบอร์หนึ่งและกาเบอร์สองเบอร์สองและกาเบอร์หนึ่งนี่ค่ะพี่น้องค่ะการเรียกว่าแน่นเปรี้ยไปด้วยกองเชียร์ของแต่ละทีมนากาหน้าแล้วกาตั้งเวทีห่างกันประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรค่ะพี่น้องค่ะได้ยินเสียงกันอยู่นี่ค่ะปลานี่ขึ้นเวทีนี้ก็ได้ยินปลานูปลานูขึ้นเวทีนี้ก็ได้ยินกันปลานี่ค่ะเรียกว่าบรรยากาศนี่ค่ะคึกคักแล้วการนุกนั่นกันนะคะนาคนนครค่อนข้างที่จะตื่นตัวกันตามผู้ฟังฮันกะแรกแต่คืนค่ะซึ่งการบรรยากาศนี่ค่ะพี่น้องค่ะฮันกาเหมือนกับที่เห็นในภาพกันไปค่ะกาผู้สมัครรอบรอบนี้นี่ค่ะนายกอบจนี่มีกันสี่คนเบอร์หนึ่งกนางกนกพรเดชเดโชเบอร์สองกานางสาววารินชินวงศ์แล้วกาเบอร์สามนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณเบอร์สี่กานายสนพจน์อาสุขศรีเมืองค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ขับเคี่ยวในเรื่องของการแข่งขันกันแล้วกา อ่าเขาเรียกกันว่าวิ่งยิกกันมาแบบว่าลมหายใจรดต้นคอกันนี่ค่ะก็คือเบอร์หนึ่งและก็เบอร์สองเบอร์หนึ่งนี่เป็นอดีตนายกอบจเดิมค่ะกามีลูกเป็นโซโซประชาธิปัตย์แล้วก็มีทีมโซโซประชาธิปัตย์นี่ค่ะการนุ่นกันอย่างเต็มที่และกาอ่าออกตัวช่วยกันอย่างเต็มแนบนะคะนะแล้วกาส่วนเบอร์สองนี่ค่ะกาถือว่าเป็นผู้สมัครนาไม่ค่ะเป็นนักธุรกิจนะคะนะแล้วก็อยู่ในเวทวงของจังหวัดนครมานานรอบนี้กาลงสู้ศึกนายกอบจนครศรีธรรมราชนี่ค่ะซึ่งข้างหลังนี่ค่ะกาจะค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการสนับสนุนโดยพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าเบอร์สองวารินชินวงศ์นี่ค่ะเขาก็เป็น คณะทำงานแล้วการเลขาส่วนตัวของนายพิพัฒน์รัชกิจประการลือวงในก็จะรู้กันว่าคุณนามนี่จะเป็นลูกรักของดรนาทีรัชกิจประการเมียของนายพิพัฒน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วกันในส่วนของผู้ที่มาช่วยวารินชินวงศ์นี่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดาอดีตผู้สมัครสสอดีตผู้สมัครนายกอบต ที่ว่าอาสอบตกกันในครั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะก็มารวมตัวกันแล้วก็นุ่นลั่งและก็ช่วยกันอย่างเปิดหน้าเปิดตาค่ะอันก็เป็นบรรยากาศนะคะนะไล่สำนักกาชายชื่อซึกขังนี้ว่าซ่องนารีสีฟ้าก็คือกนกพรเดชเดโชจากฝ่าประชาธิปัตย์แล้วกาอานารีสีน้ำเงินก็คือนามวารินชินวงศ์จากภูมิใจไทยค่ะแล้วก็ที่มันเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองว่าต่อโปรกนี่ค่ะยี่สิบสี่พฤศจิกายนการเลือกตั้งนายกอบจนี่เพิ่นอีออกกันมาผันพื้นนี่ค่ะไอ้นั่นก็อยู่ในมือของพี่น้องแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะในเรื่องของการเมืองที่ไม่เคยเห็นที่เราเราก็ได้เห็นกันรอบๆนี้ค่ะก็มีบรรดานักการเมืองค่ะจากไล่ขายก็มาอยู่กันที่ข้างเวทีก้องคุณนามวารินชินวงศ์บางคนก็เปิดตัวค่ะอย่างโซโซปุ้ยพิมพ์ภัตราวิชัยคุณนี่ค่ะโซโซเขตแปดของพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดตัวอย่างเป็นทางการหน้าเฟซบุ๊กเลยว่าเชียร์นามเบอร์สองแล้วกาข้างเวทีแรกแต่คืนค่ะท่านผู้ฟังเทพไทยเส้นพงค่ะกามาหนังอยู่ข้างเวทีประกาศสนับสนุนนะคะนะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่มานั่งให้กำลังใจโซโซลูกมี่จากจังหวัดชุมพรค่ะท่านผู้ฟังค่ะก็มานั่งกันอยู่เต็มนะคะนะไปนั่งกินน้ำชากาแฟกันทีคาเฟ่รวมตัวกันนะคะนะนี่ก็เป็นเรื่องของการสู้ศึกนายกอบจ นครศรีธรรมราชกาครั้งนี้ซึ่งเบอร์หนึ่งนี่ค่ะที่มีลูกบ่าวเป็นถึงรองเลขาของพรรคประชาธิปัตย์กาประกาศว่าแพ้ไม่ได้ค่ะเพราะถ้าว่าการแพ้นายกอบจในโตปรุกนี่ค่ะมันก็คงจะเป็นสัญญาณไม่ดีในการเลือกตั้งโซโซสมัยหน้าปีนอกค่ะก็เลยบอกว่าแพ้ไม่ได้เบอร์สองที่เป็นมือไม้ในการลงท้าจริงนี่ค่ะท่านผู้ฟังกับประกาศว่าสู้แบบยิบตาแพ้ไม่ได้เหมือนกันนะคะนะเพราะฉะนั้นโตโปรค่ะยี่สิบสี่พฤศจิกายนค่ะ วันชี้ชะตาว่า